สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องมาแล้วนะไม่ได้เจอกัน2วัน วันนี้กลับมาแล้วค่ะ เพิ่งเสร็จจากการดูดวงส่วนตัวกันเองเมื่อกี้นี้นะส่วนใหญ่ช่วงปลายปีคนจะดูดวงกันเยอะค่ะนะใครอยากดูดวงกับแม่หมอทักหาแม่หมอได้นะคะเวลาเรายืดหยุ่นกันได้คุยเรื่องของเวลาได้เลยนะมีหลายแพ็กเกจมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นไปจนถึงแพ็กเกจที่ มีความซับซ้อนมีความละเอียดก็คือขั้นสูงนั่นเองนะ ใครอยากดูแบบไหนติดต่อเข้ามาได้ค่ะขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมาเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะ โอ้ยทำไมใครคนนี้เขาอยู่ในทิศทางของคนที่อมทุกข์ตลอดเวลานะเวลานี้ไพ่สี่ดาบเป็นทิศทางของคนที่อยู่แน่นิ่งเรียกว่าภาวะแช่แข็งทางความรู้สึกก็ได้ ดาบที่คมหอกคมดาบที่มันทิ่มลงตัวเขากับสิ่งที่อีกหนึ่งดาบที่เขานอนทับอยู่มันเปรียบเสมือนสิ่งที่เขาทำไว้ใต้พรมด้วยเหมือนกันนะในอดีต นั่นหมายความว่า คนคนนี้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำลับหลังคุณที่ไม่ได้บอกคุณแต่ใดๆก็ตามสิ่งที่เขาได้ทำอะไรลงไปอ่ะมันเหมือนคมหอกคมดาบเหล่านี้มันพร้อมที่จะแสวงเข้ามาตัวเขาอยู่ตลอดเวลาในลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขากำลังมีความทุกข์ใจจากอุปสรรคปัญหาที่เขามี ซึ่งอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาเคยกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมาไว้ในอดีตและเป็นสิ่งที่บอกคุณไม่ได้แต่ก็เป็นสิ่งที่ตัวของเขาเฝ้าระวังอยู่เสมอว่า โอกาสอะไรต่างๆเหล่านั้นมันอาจจะหวนกลับมาอย่างทิศทางตัวเขาก็เป็นไปได้โอ้ไม่ต้องคิดมาก สามไม้เท้ากลับมานี่บอกได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่มีทางเลือกในชีวิตหรือว่าอาจจะมีจังหวะที่ เขาอาจจะมีการถ้าเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสสูงในเรื่องของการที่อาจจะแอบมีใครสักคนในความสัมพันธ์ก็คือเรื่องที่ทำไว้ใต้พรมนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เขา เคยมีใครอยู่ในความสัมพันธ์หรือการคบซ้อนคบแทรกที่สิ่งเหล่านั้นแอบทำแล้วไม่ได้บอกคุณโดยตรงแต่มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ทำไปแล้วนั้นมันไม่ได้นำพาให้เขามีความสุขต้องอยู่บนทิศทางของการที่เขาต้องระวังตลอดเวลาระวังความลับจะปูดอะไรในลักษณะอย่างนั้นก็ได้ถ้าเป็นทิศทางในเรื่องของการทำงานก็มองว่า คนคนนี้อาจจะมีทิศทางในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตที่มันดูหลากหลายมากขึ้นแต่ใดๆก็ตาม มันอาจจะมีในทิศทางของคนที่เคยกระทำความผิดอะไรมาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในลักษณะอย่างนั้นก็เลยทำให้คนคนนี้อยู่ในภาวะที่ทำอะไรต้องระวังตัวตลอดเวลาเป็นเหมือนกับชะงักปักหลังอยู่ในใจกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดในลักษณะอย่างนั้นนะเป็นคนที่เก่งเก่งงานเก่งคนเก่งทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้าน ชอบหาโอกาสจังหวะใหม่ๆใส่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเขาคนนี้นะแต่ความเก่งถ้ามันใช้ถูกวิธีมันก็คือดีใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปใช้ในทิศทางที่มันผิด ใช้ในทิศทางที่ฉ้อโกงหรืออะไรประมาณอย่างนี้หรือว่าใช้ในทิศทางที่การควงรถไฟไม่ให้ชนกันประมาณอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นทิศทางของคนที่ไปเสาะแสวงหาในทิศทางที่ มันไม่ดีใส่ตัวเขาเพราะตอนนี้มันเป็นทิศทางว่าสิ่งอะไรที่เขาไปทำไว้อยู่ใต้พรมอ่ะเขาระวังตลอดเวลาว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะหวนสนองกลับมาที่ตัวเขานะแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นในตัวคุณคือเอ๊ะสงสัยวันนี้แม่หมอมองว่า คนที่ติดตามแม่หมอส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในช่วงของการเดินทางกันไหมไพ่ไม้เท้าใบนี้มันเป็นทิศทางของการเดินทางบางคนอาจจะอยู่ระหว่างการเดินทางหรือจะเดินทางในช่วงระยะเวลานี้ บางคนอาจจะหมายถึงกับว่า มันเป็นรอยต่อระหว่างสิ้นปีต่อปีหน้า บางคนอาจจะได้งานใหม่ ได้งานที่ต้องเดินทางไกล ก็เป็นไปได้เพราะมันหมายถึงการที่จะเริ่มต้นทิศทางใหม่ในลักษณะอย่างนั้นแล้วมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้แม่หมอมองว่าตัวของคุณเองค่อนข้างที่จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในทิศทางอันใกล้นี้ก็คืออาจจะหมายถึงหน้าปีใหม่หน้านี้ก็ได้นะมันเป็นทิศทางของคนที่เตรียมตัวในลักษณะของ เพื่อที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วมันเป็นการเริ่มต้นที่ชีวิตของคุณเนี่ย มีความมั่นคงขึ้นอย่างนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่ ราชาถือ ถ้วยมันเกิดขึ้นในฝั่งของคุณแม่หมอมองว่า มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นในทิศทางชีวิตของคุณแล้วในเวลานี้เพราะฉะนั้น มันเป็นทิศทางของคนสองคนที่ไม่ได้หันหน้าคุยกันเลยอ่ะคนที่คุณมาถามถึงอ่ะทำไมมันเป็นทิศทางของความสัมพันธ์ใช่ไหมไหนดูเขาสิ โอเคเป็นทิศทางความสัมพันธ์เก่าๆของเขาที่เขาหวนกลับไปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นแม่หมอก็บอกได้แล้วว่า คุณกับเขาอาจจะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในช่วงเวลาที่คนคนนี้มีการเลิกลาจากคนเก่าไปแล้วแต่มันเป็นการเลิกลาที่มันยังไม่ได้เลิกจริง 100% มันเป็นการเลิกลาที่อาจจะมีในเรื่องของ ปัญหาอะไรที่เขาผูกกันไว้หรือทำธุรกิจร่วมกันหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องไปคาบเกี่ยวกับคนเดิมของเขาอยู่อ่ะ แล้วมันเลยทำให้เหมือนกับคนคนนี้ อะไรก็ตามที่มันจบแล้วจบไม่จริงหรือว่ามันมีอะไรก็ตามที่มันมีความคาบเกี่ยวกันคนคนนี้จะติดประเด็นในเรื่องของความผูกพัน มันเลยอาจจะเป็นทิศทางที่เหมือนกับว่าพอติดในทิศทางความผูกพันการที่หวนกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันโดยที่มีคุณอยู่แล้วเนี่ยมันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่าทิศทางการหวนกลับไปนั้นเป็นการทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่าในขณะที่คุณก็อยู่ในทิศทางที่ อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแล้วในลักษณะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันถึงได้เป็นไพ่สี่ดาบไงคะว่าเขาเจ็บปวดกับ สิ่งที่เขาทำอะไรที่อาจจะไม่ได้บอกคุณโดยตรง หรือยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว โดยที่เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณอย่างนี้นะ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นก็คือ พอเขากลับไปอยู่ในทิศทางความสัมพันธ์นั้น คมหอกคมดาบที่ลายล้อมรอบตัวเขาในลักษณะอย่างเงี้ย มันเป็นทิศทางว่าพอกลับไป เขาอาจจะถูกในเรื่องของการควบคุมความสัมพันธ์ไหม หรือจะเป็นในทิศทางที่เหมือนกับว่ากลับไปแทนที่มันจะดีกว่าเดิม แต่ชีวิตของเขากลับแย่ลง มันมีแต่ปัญหาปัญหาและปัญหารายล้อมตัวเขาไปหมด ทำให้เขาอาจจะไม่สามารถมาในชีวิตของคุณได้อีกแล้วก็เป็นไปได้ เพราะมันเป็นทิศทางที่ว่าอุปสรรครายล้อม รอบตัวเขาไปหมด หรือการควบคุมความสัมพันธ์ก็ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นน่ะคุณกับเขาอาจจะห่างกันด้วยทิศทางที่คนคนนี้อาจจะเจออะไรที่มันไปผูกมัดเขาไว้อยู่ในลักษณะอย่างนั้น มันเลยทำให้คุณกับเขาต้องห่างกันไป แต่คุณจะเห็นว่าน้องหมีตัวนี้เขากอดแสงสว่างไว้ในมือเห็นไหมคะ มันก็เปรียบเสมือนกับว่าแม้ว่าห่างกันไปจริงๆแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้กลับรู้สึกผิด แล้วก็กลับรู้สึก มันมีห้วงเวลาที่เขาจะคิดถึงคุณมากๆเลยนะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนที่เขาอยู่ตัวเองเพียงลำพังอ่ะ เขาจะคิดถึงเรื่องของคุณมากเป็นพิเศษ ช่วงปีใหม่นี้แม่หมอกลับรู้สึกว่าจังหวะเวลาและโอกาสมันเกิดขึ้นเนาะ Chariot มันมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นในฟากของเขาเหมือนกัน ไม่ใช่การเดินทางแค่ฟากของเพื่อนๆอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ทิศทางมันเหมือนกับว่า ถ้าคุณมาดูในเรื่องชะตาชีวิตของคนที่คุณถามถึง แม่หมอกลับมองว่าคนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางในเร็ววันนี้ ได้หมดไม่ว่าจะเป็นการเดินทางกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณ การเดินทางในช่วงปีใหม่นี้ของเขาก็ได้เหมือนกัน มันจะมีการเดินทางเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอ้โห งั้นก็ต้องพูดถึงคุณแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นแม่หมอมองว่าการเดินทางหรือการที่คิดจะกลับมาในทิศทางของปีหน้านี้ มันเป็นปีที่เขาคิดอยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเคยผิดพลาด เปลี่ยนแปลงความเข้าใจ การกลับมาขอคืนดี ในทิศทางกับคุณก็เป็นไปได้ Temperance คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ถ้าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นผู้รับ ครั้งนี้มาถึงก็เหมือนกับอยากปรับความเข้าใจกลับมาเป็นผู้ให้บ้าง ในลักษณะนั้นนะคะ ตัวของคุณเองไพ่ Lover ลงแม่หมอมองว่ามันถูกทิศถูกทางซะด้วยสิ เพราะมันบังเอิญว่า ความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆอ่ะลึกๆมันแม้ว่าจะไกลกันไปแล้วแต่ ความรักมันอยู่ในนั้น มันเป็นความรัก มันเป็นความห่างที่อยู่บนความเข้าใจ ฉะนั้นแม่หมอมองว่าสำหรับสำรับวันนี้มันเป็นทิศทางของคนทั้งสองคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แต่คนคนนั้นเขา ติดประเด็นกับความสัมพันธ์เดิมที่เลิกแล้วมันไม่จบจริงอ่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการห่างอย่างเข้าใจ คุณอาจจะถอยห่างให้เขา ให้เขาไปเคลียร์กับอะไรปัญหาที่ เขายังมีภาระผูกพันกันอยู่ก็เป็นไปได้ แล้วคนคนนี้อาจจะแก้ไขปัญหานั้นได้เสร็จสำเร็จ จึงมีการเดินทางกลับมาเพื่อมาสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และในทิศทางก็คือแม่หมอก็ยังเห็นว่าลึกๆนั้นมันก็ยังมีการรอกันอยู่ในหัวใจ เพราะฉะนั้นการกลับมาทิศทางของวันนี้คือมันกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กันได้ หรือกลับมาปรับความสัมพันธ์กันได้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครกำลังรอคนทางไกลอยู่ มีโอกาสนะคะสำหรับวันนี้ว่าจะมีการหวนกลับมาในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอีกครั้ง แล้วก็ได้สานต่อความสัมพันธ์กันสำเร็จด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle หน่อยนะคะ ว่าไพ่ Oracle เขาอยากจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงบ้างนะ วันนี้เป็นเรื่องใหม่ๆที่แปลกออกไปเนาะปกติจะไม่ค่อยยอม อ่ะเขาบอกว่าภาระของเขาอะที่มันเกิดขึ้นอะมันหนักมากเกินกว่าเขาจะรับไหว สำหรับเนี้ยเพื่อนจะเห็นน่ะว่ามันมีนกแก้วเกาะคอนอยู่ข้างหลัง ไอ้นกแก้วเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเปรียบเสมือนกับอีกคนเก่าๆในความสัมพันธ์ของเขาในอดีตก็ได้คุณจะเห็นได้ว่าคนคนนี้อาจจะมีทิศทางของการที่เป็นเดอะแบกเป็นคนที่เป็นผู้นำหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแล้วก็เกาะชีวิตเขาอยู่แบบนี้ไม่ได้ไปไหนมันเลยทำให้คนอย่างเขาถ้าติดกับดักในเรื่องของความผูกพันแล้วนั่นหมายถึงว่าต่อให้จบแต่ความผูกพันยังมีเลยทำให้ มันเป็นวิบากที่เขาจะต้องหวนกลับมานั่งรับผิดชอบชีวิตของคนคนนั้นอยู่อีกไหมในช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นเองนะคะที่ทำให้เขากับคุณเนี่ยต้องไกลกันนะตัวของเขาเองคาดหวังว่าใดๆก็ตามถ้าเรื่องราวในอดีตของเขามันจบแล้วแล้วมันมีการที่หวนกลับมา Temperance ลงนะ หวนกลับมาเพื่อคิดจะเคลียร์ใจกับคุณน่ะมันน่าจะเคลียร์ใจได้ด้วยความที่เหมือนกับว่าแม่หมอเชื่อว่า สำหรับวันนี้พวกคุณทั้งสองคนยังมีเซนส์สัมผัสรับรู้ถึงกันและกันอยู่ถึงจะไม่ได้พูดคุยกันมันมีความคิดถึงกันอยู่เป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นโอกาสในลักษณะของการที่กลับมาปรับความเข้าใจจะสำเร็จไหม ด้วยสำหรับวันนี้แม่หมอมองว่ามันมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจได้สำเร็จนะแล้วก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งแล้วก็ยั่งยืนไปสู่คำว่าครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าที่ผ่านมา พวกคุณเคยห่างกันเพียงเพราะว่าครั้งหนึ่งเขาเลิกกับคนเก่าของเขาในอดีตแต่ยังมีทิศทางว่าเลิกแล้วมันยังจบไม่จริงมันยังมีอะไรที่ยังสานต่อกันอยู่ทำให้คุณกับเขาในประเด็นนี้ต้องแยกจากกันไปทั้งๆที่ยังรัก เพราะฉะนั้นทิศทางในตอนนี้มันจะเป็นทิศทางแบบประมาณนี้แหละค่ะว่าคนเก่าๆคนนั้นในอดีตที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแต่เลิกลากันไปเพียงเพราะว่าเขายังติดประเด็นเดิมๆคนเดิมๆทิศทางเดิมๆมันเป็นการที่ให้เวลาให้โอกาสเขากลับไปเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขายังมีติดค้างซึ่งกันและกันให้สมบูรณ์แล้วก็เพื่อให้กลับมายังชีวิตของคุณนั่นเองแล้วตอนนี้ก็เป็นทิศทางว่าเขามีแนวโน้มที่เขาจะทำสำเร็จแล้วนะในสิ้นปีนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งด้วยนะคะในปีหน้านี้เองนะ ที่ผ่านมามันเป็นทิศทางของการที่จำใจต้องแยกจากกัน ไม่ได้อยากจบไม่ได้อยากเลิกแต่ว่ามันเป็นทิศทางว่าเขาก็ยังมี อะไรที่ยังแก้ไขไม่หมดกับทิศทางความสัมพันธ์เดิมๆด้วยนั่นเองนะมันเลยเป็นภาพที่เหมือนกับว่าทำให้คุณทั้งสองคนต้องยอมอยู่ในทิศทางที่ไกลกันนะคะจริงๆคนคนนี้เขาอยากลงหลักกับคุณอยากลงหลักปักฐานกับคุณถ้าพวกคุณเคยไปเที่ยวกัน2ต่อ2เขาก็อยากอยู่แบบเนี้ยกับคุณ2ต่อ2อยากฉลองปีใหม่กับคุณน่ะแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะทิศทางของเขาอ่ะมันมีแต่คุณการที่คุณให้เวลาเขาในช่วงเวลาหนึ่งในการไปแก้ไขปัญหากับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในทิศทางที่ผ่านมา คนคนนี้จริงๆช่วงเวลาที่ห่างเขาได้เรียนรู้ใจของเขาเองด้วยนะแล้วด้วยหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แม่หมอค่อนข้างชัดเจนว่าใช่เลยค่ะคนที่เขาเลือกคือคุณนะคะต่อมาค่ะภาพที่เขาวาดหวังไว้เห็นไหมถ้าพวกคุณเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเขาก็มองว่าเขาอยากใช้ชีวิตกับคุณแบบเนี้ย หลับก็หลับพร้อมกันตื่นนอนก็ตื่นนอนมาพร้อมกัน อยู่เคียงข้างกันแบบนี้เพราะฉะนั้นทิศทางความจริงจังความมุ่งมั่น Temperance ที่ลงก็คือการกลับมาแก้ไขในทิศทางที่พวกคุณอาจจะเคยต้องแยกจากกันกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนเป็นครอบครัวได้นั่นเองนะคะคนคนนี้ตลอดเวลาที่ห่างไปเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเลยห่างไปเพื่อแก้ไขปัญหา มันอาจจะมีในเรื่องของหนี้สินคาราคาซังถ้าเกิดว่าเขากับคนเก่าๆของเขาเคยแต่งงานกันใช้ชีวิตร่วมกัน ถ้ามีลูกด้วยกันก็เรียกได้ว่าแก้ไขปัญหา เด็กๆแก้ไขปัญหาลูกที่เขามีร่วมกันนั่นเอง ก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ คนคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่มาแล้วทำอะไรเล่นๆแต่เป็นทิศทางของคนที่จริงจังกับชีวิตนะแต่เพียงแต่ว่า เขามีในเรื่องของ อะไรต่างๆในอดีตความสัมพันธ์ในอดีตอะไรบางอย่างที่มันเป็นความรับผิดชอบที่เขายังต้องดูแลอยู่ในช่วงเวลานั้นนะคะ ตัวของคุณเองทำไมคุณถึงได้ ดูเหมือนกับว่าคุณปล่อยเขาไปง่ายๆทั้งๆที่คุณก็เห็นว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับยังจบไม่จริง มันเป็นทิศทางของคำว่าคนที่รักแล้วก็รักอย่างเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นนะคะคุณถึงได้ยอมไปอย่างนั้นสำหรับไพ่วันนี้นะเพราะฉะนั้นธรรมชาติของคุณที่เป็นคนที่ ใครก็เข้าถึงง่าย มองโลกอย่างเข้าใจเพราะฉะนั้นทิศทางแม่หมอมองว่าต่อให้วันนั้นคุณจะเจ็บปวดจากการที่คนคนนี้คุณต้องปล่อยคนคนนี้หวนกลับไปแค่ไหน แต่ว่ามันเป็นการที่ปล่อยไปอย่างเข้าใจแล้วก็รออย่างเข้าใจเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยู่ในเกณฑ์รอคนนั้นอยู่แม่หมอขอแสดงความยินดีด้วยนะเพราะว่าทิศทาง Temperance ที่ลงแล้วก็ Chariot ในปีหน้าคนคนนี้มีโอกาสค่ะที่จะหวนกลับมายังความสัมพันธ์กับคุณเริ่มต้นกับคุณได้แล้วนะที่ผ่านมาคือมันเป็นทิศทางว่ามันเหมือนกับ ลักษณะของคนพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ตลอดเวลาแบบนั้นน่ะแต่สุดท้ายมันไปไม่ได้ไงเพราะว่ามันเป็นทิศทางของคนที่ยังจบแล้วจบไม่จริงอ่ะ แล้วคุณก็ไม่ได้อยากอยู่ในทิศทางความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะตอนนั้นก็เลยเป็นทิศทางที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะให้เขาเลือกว่าเวลานั้นเขาจะเลือกอะไรเขาจะเลือกทางไหน ซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุและผลที่เขาจำเป็นที่จะต้องไปแก้ไขปัญหาเก่าๆก่อนก็ได้ ก่อนที่จะกลับมาเริ่มต้นในชีวิตของคุณอีกครั้งประมาณนี้นั่นเองนะคะ ถ้ามันเป็นด้วยเหตุผลนี้แม่หมอก็จะบอกว่าภายในปีหน้าแหละ เหตุผลคนคนนี้คนเดิมที่เคย ออกจากความสัมพันธ์กันไปเขาจะหวนกลับมาแล้วด้วยปัญหาคือเขาแก้ไขปัญหาทิศทางความสัมพันธ์เก่าๆเขาในอดีตจบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่ครูบาอาจารย์ของแม่หมอหน่อยนะไพ่พรหมญาณอยากบอกอะไรคะ ความสัมพันธ์นี้ เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ เพราะฉะนั้นถ้าในอดีตมันมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ยังดูคาราคาซังแก้ไขปัญหาไม่ได้ไม่ขาดไม่จบ เขาจะไม่อยากให้ปัญหาเหล่านั้นมากวนคุณเลย เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นทิศทางว่าอาจจะต้องหวนกลับไปแก้ไขในปัญหาทิศทางต่างๆที่มันมีความค้างคากันอยู่ก่อนที่จะกลับมายังทิศทาง ความสัมพันธ์กับคุณใหม่อีกครั้งนั่นเองนะคะ ตัวของเขาเองเป็นคนที่ไม่ยอมใครด้วยแหละนะ และถ้าเกิดทำอะไรก็เป็นคนลงมือทำจริงจังด้วย อันเนี้ย มันเลยเหมือนกับต้องวางความสัมพันธ์กันไว้ก่อน เพื่อไปแก้ไขปัญหาตรงจุดนั้นนั่นเองนะคะ เทพสุขก่อนที่จะมีความสุขได้คือก่อนหน้านั้นอาจจะต้องอึดถึกทนกันนิดนึงกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะคะ ซึ่งก็มองว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้จะนำพาในเรื่องของความสุขมาสู่กันทั้งสองคนนั่นเองนะ ความสุขความสมหวัง นะคะ ที่ผ่านมามันเกิดการเรียนรู้มากพอสมควร พระพฤหัสบดี เทพพระพฤหัสบดี เทพแห่งการเรียนรู้ไพ่ครูบาอาจารย์ เทพแห่งความเป็นครูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางที่พวกคุณห่างกันออกไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง มันเป็นบทเรียนในชีวิตซึ่งกันและกันได้ดี มันทำให้เขาได้ทบทวนตัวเองในหลายๆครั้งที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแต่ต้องไกลกัน มันทำให้เขารับรู้ได้ว่าใจของเขาต้องการอะไร ใจของเขามั่นคงอยู่ที่กับอะไร หวนกลับไปเพื่อจะไปสานต่อหรือหวนกลับไปเพื่อไปเคลียร์ตัดจบ ซึ่งหน้าไพ่บอกแล้วว่ามันเป็นการที่ไปเคลียร์ปัญหา ไปเคลียร์ตัดจบสิ่งต่างๆที่เคยผูกกันเอาไว้ ในลักษณะอย่างนั้นเมื่อเขาตัดสินปัญหาแก้ไขปัญหาเสร็จสิ้น การหวนกลับมายังทิศทางความสัมพันธ์ที่เขาแน่วแน่และมั่นคงก็คือคุณนั่นเองนะ จึงเกิดขึ้นและสำหรับไพ่วันนี้นะ กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กันได้ด้วยค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พวกคุณจะโล้ชิงช้ากันอย่างเงี้ย คือจะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไปนั่นเองนะคะ มันเป็นการที่วางความสัมพันธ์ไปก่อนเพื่อไปแก้ไขปัญหาแล้วกลับมาเริ่มต้นด้วยกันอีกครั้งนะ ไม่รู้เป็นทิศทางเรื่องราวของใครเหมือนกัน ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไป ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะ ตอนนี้แม่หมอเป็นหวัดอยู่เนี่ย อากาศเปลี่ยนค่ะ โอเคค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะ บ๊ายบายค่ะ